สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการ config การ bypass IP address ให้กับอุปกรณ์ภายใน network นะครับ อย่างเช่น Server NAS ให้ออกอินเทอร์เน็ตได้โดยตรง ในกรณีที่เราเป็นผู้ดูแลระบบ จะมีอุปกรณ์ภายใน network บางชนิดที่จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตโดยตรง อย่างเช่น Print Server NAS NVR หรือ IP Camera ที่เราต้องการให้ bypass IP address โดยไม่ต้องติด policy หรือว่าหน้า authentication ใดๆ สำหรับอุปกรณ์ Firewall Fortigate เราสามารถที่จะ config ให้ bypass IP address เหล่านี้ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราล็อกอินเข้าสู่หน้า Firewall เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาดูในส่วนของ Network Interface นะครับ เราจะ bypass ชุด IP ภายใน Network ไหนบ้าง อย่างเช่นยกตัวอย่างของผมจะ bypass IP ที่อยู่ในชุดที่เป็น Wi-Fi Office ชุดนี้ก็จะมีพวกกล้อง CCTV หรือว่า IP Camera แล้วก็พวก Print Server นะครับ จากนั้นให้เรามากำหนดชุด IP address ที่จะทำการ bypass นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Policy and Object Address แล้วก็ Create New IP ชุดแรกจะเป็นพวกชุดที่เป็น Server นะครับ เขียนว่า Server 1 ก็ใส่ชุด IP Subnet เข้าไปก็เป็น 192.168.10.5/32 นะครับ ก็คือ 1 IP เลือก Interface อยู่ใน Interface ของ Wi-Fi Office เสร็จแล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นเรามา create new address อีกหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องนี้เป็น CCTV นะครับ ก็ใส่ไปเป็น 192.168.10.6/32 เลือก Interface เป็น Wi-Fi Office นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคไป ตอนนี้เราจะได้ IP address 2 เครื่องสำหรับการทำ bypass ให้กับ Network จากนั้นให้เราเข้ามาเลือกที่ Policy and Object แล้วก็เลือก IPv4 Policy แล้วคลิกเครื่องหมายบวกดู policy เดิมนะครับ policy เดิมจาก source ที่เป็น all นะครับ ก็คือชุด IP 192.168.10 ทั้ง Network จะมี policy ที่เป็น Security Profile ทำการ filter และสร้างความปลอดภัยให้กับเครือข่ายของ Network นี้นะครับ เราจะมา bypass อุปกรณ์ Network โดยที่ไม่ต้องมีการติด Security Profile หรือว่ามีเรื่องของการติดหน้า Login ให้เรามา create new สร้าง name นะครับ เป็น bypass incoming interface เลือก Wi-Fi Office outgoing interface เลือก Ethernet นะครับ source ให้เราเลือก address ที่เราสร้างมาสักครู่นะครับ CCTV แล้วก็ server 1 destination เป็น all นะครับ schedule always service all firewall network option นะครับ ก็เป็น NAT เหมือนเดิมนะครับ ส่วน security profile เราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ log option นะครับ ให้เลือกเป็น all session จากนั้นคลิกโอเค เราจะได้ policy ที่เป็น bypass ขึ้นมา 1 policy นะครับ แต่ policy มันอยู่ด้านล่างสุด ซึ่งการทำงานของตัว policy เองนะครับ จะทำงานจากด้านบนลงล่างนะครับ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกแล้วก็ลากขึ้นข้างบนนะครับเราก็จะได้ policy ที่เป็น bypass อยู่ข้างบน ซึ่งจะทำงานก่อนบรรทัดที่อยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นเราจะได้ชุด IP ที่เป็น CCTV และก็ Server 1 bypass ซึ่งขณะนี้นะครับเราจะได้ policy ขึ้นมา 2 policy ด้วยกันนะครับ จะมี policy ที่เป็น bypass และก็ policy ที่เป็น network ทั่วไปโดยปกตินะครับ แต่เราสังเกตว่า IP address ที่ bypass จะมีขนาดไบต์ที่เป็น0อยู่นะครับ เนื่องจากว่า policy นี้ยังไม่มีtraffic ที่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ต จากนั้นให้เราทดสอบเอาเครื่องชุด IP 192.168.10.5 Connect อินเทอร์เน็ตดูครับ พอเรา Connect อินเทอร์เน็ตนะครับใช้งานอินเทอร์เน็ตดู เราก็กลับมาดูที่ policy ว่า policy นั้นถูกใช้งานหรือไม่นะครับ ถ้ามีจำนวนไบต์ก็แสดงว่า policy นี้ถูกใช้งาน จากนั้นให้เราเข้ามาดูที่ log and report แล้วก็ forward traffic นะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องที่เป็นชุด IP 192.8.10.5 ก็จะเป็นเครื่องนี้ ให้เราเข้ามาดูบรรทัด log ของ source IP ที่เป็น 192.168.10.5 แล้วกด detail ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีการระบุ policy ID ที่ 5 นะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับมาดู policy and object ครั้งหนึ่งนะครับ เลือก policy IPv4 policy นะครับ สังเกตตัว ID จะเป็น policy ID ที่ 5 policy นี้ก็คือถูกใช้งานแล้วนะครับ การ config bypass IP ให้กับเครื่องภายใน network ก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ